สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ด่าน Don't Break Obby นั่นเองครับอ้าวอยู่ดีๆผมตุย เพราะอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ ลองไปกันเลย
จืบ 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 หัวติดแข็งเลย นี่ต้องแบบนี้
ทำไมต้องหงายท้องไป
มันก็จะได้จะลงไงครับ ผู้ชมเชื่อไหมครับ
หน้าแดงแล้ว
หน้าแดงนิดหน่อยแล้วยังไม่มีเสียงกรี๊ดหมายความว่า
ยังไปได้อยู่
ยังไปได้อยู่อ่ะขาติดอยู่ อ่ะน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 ะ
ไข่หน้าแดง
ตลกมากเลย เออ my god อี อึบ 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 คงเจ็บ
เออ
เกือบซะแล้ว อ๋อ
น่ะ
คิดว่าจะ ยาวได้ แบบนั้น ใช้วิธีนี้ เกือบซะแล้ว
มันพ่อเล่นพ่อไปทางนู้นยาวเลย งั้นพ่อขึ้นฝั่งนู้นเลย ขึ้นเนี่ย
จืบ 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 เออ ทำไมตัวเป็นแบบนั้น กังไฟติ้ง ด่านที่สี่แล้ว จืบ จืบ
ยองฮีเหรอ
ยองฮี
ยองฮีผู้ชายเหรอ ผู้หญิง
ผู้หญิงครับ เอ๊ะ ผู้ชายผู้ชาย ยองฮีวีได้ยังไง วีอยู่ใน Roblox เพราะ เพราะว่ายองฮีหลุดอยู่ในเกม Roblox ไปแล้ว <laughs> จึ๊บ ท่าไปนี่ก็ตลก แต่ทำไมผ้าพันคออยู่ตรงก้น ดิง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  ทีเดียวยืดไวเกินไป เย้ จืบ โอ้ มีสามสิบด่านโอ้ my god เออ เย้ เดินท่ายืนบิดเบี้ยวซะด้วย จืบ เอะ รอบที่เจ็ด
ทำไมถ้าหนูไม่ปิดไอ้นั่นก่อนนะลูก
จืบ เออ เย้ อยู่ดีๆตัวลื่น อยู่ดีๆมีคนว้ามาเกิดตรงนี้ จืบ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  จืบ จืบ อึบเอ๊ะ เหอ กับดัก จืบ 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 เย้ชนะแล้ว โอ้ my god
อ้าว
เอา
อ้าว
เอา อะไรเนี่ย
ขอให้ไปทางนั้นเหรอ
ไปทางนั้นก็ได้แต่แค่ห้ามให้โดน แต่ว่ามันน่าจะยากหน่อย
ไปทางนู้น
ลองดูสักบ้าง เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้ว
เพื่ออะไรครับ
มันจะได้ตลกไงคนอื่นจะได้ตื่นเต้นค่ะผู้ ผู้ชม ถ้าผู้ชมไม่เชื่อนะผู้ชมก็มาถามผมโดยการคอมเมนต์ได้นะครับผู้ชม ดัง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  ดิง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  ดิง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  ดิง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  ดิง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  เย้ จะถึงด่านที่สามสิบ ไหมเนี่ย เสียงแมว
ได้ยินแล้วครับ
แมวร้อง
อืม ทำไปเถอะ ใช่ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าต้องลงข้างล่างเหรอ ไม่ใช่ ต้องขึ้นข้างบน
ครับ ไปทางลัดก็ได้ เนี่ย ทางลัดเนี่ย <laughs> ทางลัดพิเศษ อ้าวไม่ใช่ทางลัดนี่ คันโยก
แล้วก็ต้องย้อนกลับลงไปอยู่ดี เกือบไป
ชิมลิม เย้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามแล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยว่า อยากให้ผมทำคลิปอะไร บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่ดูจนจบ